ท่าน ผู้มีเกียรติ ท่านประธาน ชมรม ผู้สูงอายุประธานองค์กร ผู้สูงอายุ นะครับ เทศบาลตำบลจอมทองแล้วก็ คณะกรรมการโรงเรียนผู้สูงอายุวัดพระธาตุศรีจอมทอง ท่านผู้มี จิตศรัทธา ที่ได้มาร่วมในพิธี งานการทอดพระป่า ทำบุญทอดพระป่านะครับปรับปรุงอาคารสำนักงานชมรมผู้สูงอายุอำเภอจอมทองในวันนี้ ผมเอง มีโอกาส ได้มาตรวจราชการนะครับมาเยี่ยม ตัว อ่างเก็บน้ำที่แม่เฮีย แม่เพี้ยนะครับเมื่อสักครู่แล้วก็เดินทางมาร่วมทำบุญในวันนี้ อาจจะ ด้วยเหตุ ที่เราอาจจะมีความผูกพัน หรือเคยทำบุญร่วมกัน เมื่อสองปีที่แล้วได้มาเยี่ยมแก้ไขปัญหาเรื่องมะม่วง นะครับ ก็ได้มีโอกาสได้มากราบ สรีระ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทอง ที่ พวกเราเคารพรักนะครับ นับถือ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีงานในวันนี้เกิดขึ้น ผมได้รับการประสานจากคุณธนา ท่านกัลยานะครับเรียบบรรจง ซึ่งเป็นคณะกรรมการบอกว่าอยากจะให้ผมมาเป็นประธานในการทอดพระป่าในวันนี้ก็จึงได้บอกกล่าว ไปยังผู้ที่ อยากจะมาร่วมบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของกระทรวงเกษตร นะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงนะครับก็ได้มีจิตศรัทธาร่วมกันบางท่านก็ได้เดินทางมาร่วมในคณะในวันนี้ด้วย ผมเอง จริงๆต้องบอกว่าเรื่อง เขาบอกว่าบวรนะครับบ้านวัดโรงเรียน คือหัวใจ คือสิ่งที่จะทำให้ ประเทศของเรา ยั่งยืน มีความสงบสุขมีความร่มรื่นร่มเย็น ก็ต้องเริ่มมาจาก บ้านวัดโรงเรียน วันนี้เราจะเห็นว่าโลกอาจจะหมุนเร็วอาจจะเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความรวดเร็ว แต่บางครั้ง ถ้า เราขาด สิ่งที่เรียกว่า จุดศูนย์รวมหรือศูนย์ศูนย์กลาง เราขาด ความ เหมือนเด็กๆผมนะครับ ถ้าเราขาดห่างไกลจากวัด โรงเรียนไม่สามารถที่จะ ให้ความรู้ ขาดความ กตัญญูต่อ บุพการีเนี่ย มันจะทำให้ จิต ของคนใจของคนบางครั้งมันก็ฮึกเหิมจนเกินไป มันก็อาจจะเกิดสถานการณ์ที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝัน แต่ท้ายที่สุดผมก็ยังเชื่อนะครับว่า ถ้าเรายึด มั่นในบ้านวัดโรงเรียน ได้อบรมได้สั่งสอนได้ปลูกฝังได้ปลูกจิตสำนึกนะครับ ก็เชื่อว่า คนในบ้านในเมืองเราก็จะเติบโตมาด้วยความแข็งแกร่ง เติบโตมาด้วยความมีจิตใจที่เป็นกุศล พูดง่ายๆอย่างน้อยก็คือ มีความ เกรงกลัวต่อบาปหรือหิริโอตตัปปะ เพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ ต้องอยู่คู่กับบ้านเมืองไทย เราจะ เก่งแค่ไหนเราจะเติบโตแค่ไหนเราจะเจริญแค่ไหน แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ มีจิตใจที่งดงามมีจิตใจที่มีคุณธรรม สังคมมันก็ไม่มีทางสงบสุข วันนี้ทุกคนก็ถือว่ามาเป็นผู้ให้ มาเป็นผู้แบ่งปันน้ำใจ ผมถูกอบรมสั่งสอนโดยคุณพ่อมาเสมอ ท่านชอบเล่าเรื่องธรรมะให้ฟังท่านชอบพูดในเรื่องปรัชญาของธรรมะ ท่านบอกเราเนี่ยเกิดมา ก็ มีอยู่สี่อย่าง เขาบอกว่าเกิดมามืด แล้วก็ไปมืด ก็หมายความว่าเกิดมา อาจจะเป็นคนที่ไม่สมประกอบมีปัญหา แต่ไม่สร้างคุณงามความดีตายไปก็ไปมืด ก็ถือว่า ไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายก็ไม่ได้มีทางที่จะ หลุดพ้น แต่บางคนประเภทที่สองคือเกิดมืด แต่ไปสว่าง ก็เกิดมาไม่ดีเกิดมาจนเกิดมาลำบากเกิดมาพิการ แต่ ทำความดี เป็นผู้ให้ ประกอบอาชีพโดยสุจริตขยันแข็งขัน ก็เจริญก้าวหน้าร่ำรวยมีเงินทองมีชีวิตที่ดี ก็เรียกว่าเกิดมืดแล้วก็ไปสว่าง อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเกิดมาสว่างแต่ไปมืดก็หมายถึงว่าเกิดมามีความพร้อมเกิดมาในสถานะที่ดีพ่อแม่ มีเงินเกิดมาในวงตระกูลที่ดี